คุณหวานครับ นี่ครับ
มีอะไรเหรอคุณหวาน
คือเฟฟ้าเขาจะโอนเงินให้น้องนะคะ แต่เขาทำไม่เป็น ฉันก็เลยจะโอนให้เขานะคะ
งั้นถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ย คุณเข้าไปเอาเอกสารในห้องฉันหน่อยนะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ โอนให้แล้วนะคะ
ขอบคุณนะครับคุณหวาน
ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวนะคะ
คุณหวานครับ ผมขอรบกวนอีกสักเรื่องหนึ่งได้ไหมครับ พอดีโทรศัพท์ผมพังนะครับ ยังไม่มีตังค์ไปซ่อม ผมอยากจะรบกวนคุณหวานโทรบอกน้องชายผมหน่อยได้ไหมครับ ว่าผมโอนเงินให้แล้ว แล้วก็ฝากบอกเขาอีกว่าถ้าเขามีปัญหาอะไร ให้ติดต่อมาเบอร์ป้อมยามบริษัทได้เลย
ให้ติดต่อมาเบอร์ฉันก็ได้ค่ะ ไว้ฉันจะโทรบอกน้องชายคุณให้นะคะ
ขอบคุณนะครับคุณหวาน ครบแล้วนะครับ
ขอบใจมากนะฟ้า
ไม่เป็นไรครับ
อันนี้คือแบบล่าสุดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฉันให้พนักงานออกแบบดู น้องของฝ้าค่ะ ว่าไง
พี่ครับ ฝากบอกพี่ฟ้าหน่อยนะครับ ตอนนี้แม่อยู่ห้องผ่าตัด เงินที่พี่ฟ้าส่งมา ผมก็เอาไปใช้เป็นค่ารักษาแม่หมดแล้ว หมอบอกว่าถ้าจะรักษา ต้องใช้เงิน30,000ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่บอกพี่ฟ้าให้นะ สวัสดีค่ะ
มีอะไรหรือเปล่า
น้องบอกว่าแม่ต้องเข้าห้องผ่าตัดด่วน ต้องใช้เงิน30,000ค่ะ
คุณหวาน คุณคิดว่าฟ้าเขาเป็นคนยังไง
ฟ้าเขาเป็นคนดีค่ะ ซื่อสัตย์ ตรงต่อเวลา แล้วเขาก็ไม่เคยขาดงานเลยสักครั้งนะคะ
งั้นคุณไปบอกเขานะ ว่าแม่เขาเข้าโรงพยาบาล ต้องใช้ค่ารักษา10,000 บาท
ทำไมเหรอคะ
ถ้าบอกว่า30,000เขาจะเอาเงินมาจากไหนล่ะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือ ฉันจะเป็นคนจ่ายให้เอง ไป คุณรีบไปบอกเขาเถอะ
ขอบคุณนะคะคุณจอย คุณฟ้าคะ
มีอะไรเหรอครับ
เมื่อกี้น้องชายคุณโทรมาบอกว่าแม่เข้าโรงพยาบาล น้องชายคุณบอกว่าอยากให้โอนเงินค่ารักษาให้แม่ก่อนสัก5,000นะคะ
แม่ โอเคครับ เดี๋ยว ผมจะรีบหาเงินมาให้นะครับ
ไม่ต้องค่ะ เรื่องเงินเดี๋ยวฉันออกให้ก่อนก็ได้ ไว้เงินเดือนออกเมื่อไหร่ค่อยผ่อนจ่ายฉันค่ะ
จริงเหรอครับคุณหวาน ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเข้าใจ
ที่จริง แม่ผมป่วยมา2 ปีแล้วครับ ทุกๆเดือนผมต้องส่งเงินกลับบ้าน เพื่อที่จะให้น้องพาแม่ไปหาหมอ ผมรู้นะครับ ว่าโรคที่แม่เป็นมันรักษายาก แต่ถึงยังไง ผมก็อยากช่วยแม่ให้ถึงที่สุด เพราะทั้งชีวิต ผมเหลือแค่แม่กับน้อง2 คน ถึงจะลำบากแค่ไหน ขอแค่แม่หายป่วย แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วครับ
ฉันเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้แม่คุณหายเร็วๆ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็ดีขึ้นเองนะคะ
ขอบคุณครับคุณหวาน คุณหวานครับ
มีอะไรเหรอคะ
แม่ผมดีขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้แม่ผมกลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้วครับ
ดีจัง ดีใจด้วยนะ
ส่วนนี่ ผมเอามาคืนคุณหวานครับ
ฉันบอกแล้วไง ว่าให้ผ่อนจ่ายเอาก็ได้
ไม่เป็นไรครับคุณหวาน ผมไม่อยากเป็นหนี้ใครครับ
งั้น ฉันเอาก่อน1,000ที่เหลือฉันฝากไว้นะ เดี๋ยวเดือนหน้าฉันมาเอา
ฟ้า เธอเก่งมากเลยนะที่ผ่านมาได้ขนาดนี้ ไม่ว่ายังไงฉันอยากให้เธอรักษาความกตัญญูนี้ไว้นะ เพราะคนที่กตัญญูต่อพ่อแม่ ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน ชีวิตก็เจริญ ขอให้แม่หายไวๆนะ
ขอบคุณครับคุณจอย